เพื่อนๆจ้ามาทานข้าวจ้า ทานข้าวกับปลาร้าทอดจ้า อยากกิน ส่งเมื่อย บ่ได้กินข้าวแต่เช้า กระเทียมทอดนะ กระเทียมหอม ปลาร้ามากข้าวคั่ว อย่างแซ่บ เจ้าของเฮ็ดเองกินเองเนาะ ต้องแซ่บ แซ่บอีหลีเพื่อน แซ่บอีหลี คนมักเนาะ อืม มาเด้อเพื่อนจ๋า อร่อยอร่อยจ้า ไปโรงพยาบาล เพื่อสิแล้วเนาะไม่ได้กินข้าวเช้าไป ขอลูกโดดจักลูก ก็สิช่วง อืม อืม ช่วง ลูกเดียว ลูกเดียวรู้ผลเลย อืมเผ็ดคัก เผ็ดคักจ้า ซื่นแล้วบัดนี้ แซ่บจ้า โอ้ย สวง อืม อืม แป๊บเดียวสามนาทีแล้วจ้าขอบคุณจ้า